ตอนนี้เราอยู่ที่born IVF นะคะ ก็วันนี้ก็คือเรามาเช็คผนังมดลูก แล้วก็เช็คฮอร์โมน
เพื่อเตรียมย้ายตัวอ่อน
เพื่อเตรียมย้ายตัวอ่อน
ไป
ค่ะ
รอเจาะเลือดเหรอ
เห็นเส้นเลือดเปล่า
ไหน โหชัดเลยฉันเจาะให้ก็ได้นะเห็นชัดอยู่
ไม่ได้เธอเจ็บเธอทำเจ็บ
ไม่เจ็บ
ใครบอก
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผลเป็นยังไงบ้างคะ เกี่ยวกับผนังมดลูกค่ะ
ก็ ค่ะก็คือวันนี้เรานัดมาเพื่อดูผนังมดลูกกันเพื่อจะเตรียมตัวย้ายตัวอ่อนเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็เมื่อกี้อัลตราซาวด์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็เยื่อบุโพรงมดลูกก็สวยดีอ่ะใช้ได้เลยก็คือ
ครับ
อ
รูปร่างมันก็เป็น 3 ชั้นสวยดีค่ะแล้วก็ความหนาเนี่ยเกือบเกือบได้ก็ได้ก็คือถือว่าได้พอดีก็คืออยู่ที่ประมาณ8มิลพอดีเลยค่ะ
ืม ก็คือที่คุณหมออยากได้คือ8 มิลขึ้นไปใช่ไหมคะอืม
ใช่ ใช่ปกติก็อาจจะประมาณ8ถึง12มิลอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นความหนาที่ค่อนข้างจะเหมาะสมที่โอกาสการตั้งครรภ์จะเยอะที่สุดค่ะก็
อื
ครับ
ชอบแบบนั้นเลยค่ะ
ม
แมววันนี้จะไปไหนอะ
ไปรับลูก
ไปรับลูกเหรอ แล้วนี่อันนี้อะไรอะ
ของเล่น
เอาไปทำอะไรอะ
<laughs> เอาไปรับลูก
น่ารักตื่นเต้นไหม
เขาบอกว่าต้องเอาของเล่นไปรับลูกอ่ะ
หรอ
ไปล่อให้เขามา
ใช่ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยครับตาเปื่อย
ค่ะแล้วเดี๋ยววันนี้หนูต้องขั้นตอนเป็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ อ๋อโอเคก็คือถ้าตอนเนี้ยเนี่ยจริงๆตัวอ่อนน่ะเขาละลายไว้แล้วตั้งแต่ช่วงเช้าก็คือเขาเตรียมพร้อมเพื่
อ๋อ
อที่จะย้ายเข้าไปในโพรงมดลูก
ตอนที่ใส่ตัวอ่อนไม่น่านานใช่ไหมคะ
ใช่ส่วนใหญ่ก็ประมาณสัก10นาที15นาทีน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังอาจจะให้กั้นปัสสาวะไว้อีกสักพักหนึ่งแล้วก็
อื ม
พอ สัก15-20นาทีหลังจากย้ายเสร็จอย่างเงี้ยค่ะค่อยไปปัสสาวะทิ้งได้ค่ะแล้วก็นอนพักอยู่ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วค่อยให้กลับบ้านเนาะวันนี้แล้วก็เราจะให้กลับบ้านไปแล้วก็ไปนอนพักเยอะๆอย่างที่บอกแล้วก็ประมาณสัก8วันหลังจากเนี้ยค่ะเราก็จะมานัดมาฟังผลเลือดว่าเป็นยังไงบ้าง
ใกล้ไปไหมเนี่ยฮะวันนี้มาสองกับสาม
มาสองกับสามเหรอ
ส่งเข้าไปค่ะอากาศให้เลย ใช่ไหมคะ
ฉันส่งเธอได้แค่เท่านี้ใช่ไหม
อืมใช่นะ
สู้ๆนะน้องบ๊ายบาย ขั้นตอนนี้ก็จริงๆไม่นานนะครับย้ายตัวอ่อนแป๊บเดียวแต่ที่นานคือต้องนอนอยู่นิ่งๆ2ชั่วโมงเพื่อให้ตัวอ่อนไปเกาะให้แน่นนะครับ ค่อยๆเดินน้อง
อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ กลับไปพักผ่อนได้เลย
เป็นไงบ้าง
สวัสดีขอบคุณนะคะ
นะครับเนี่ยครับ ค่อยๆเดินรออย่างนี้ไปเดี๋ยวฉันเอารถมารับ มีรูปด้วย น้องค่อยๆเดินนะ ค่อยๆเดิน
ให้น้องเดินไปไหน
เดินไปนี่ไปขึ้นรถฝั่งนู้นนะง่ายกว่า ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน อย่าเกรงนะ
อุ้มได้ไหม
ทำใจ อุ้มไม่ได้เดี๋ยวอุ้มแล้วยิ่งเกรงใหญ่เลย
ฉันไม่เก่งเธออะเก่ง
ทำใจให้สบาย ไปนั่งใต้ต้นไม้ก่อนไปนั่งใต้ต้นไม้ก่อน
ทำไมอ่ะ
จะได้ผ่อนคลาย ค่อยๆเดิน อย่าเดินเร็วน้อง
ช้ากว่านี้น้องก็จะ
ต้องปรับเบาะนอนไหม
ไม่เดี๋ยวน้องปรับเอง
ค่อยๆลงค่อยๆหย่อนก้น ค่อยๆเก็บโอ้โหเธอนี่แม่งท่าขึ้นเหมือนซุปเปอร์คาร์เลยนะ ก้นหยอดก่อนแล้วค่อยเอาขาเข้าค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดินไม่ต้องปิดเดี๋ยวฉันปิดเองเธอต้องนอนอย่างนี้7 วันเลยน้อง ห้ามขยับนะ อีก7 วันเลย โอ้ต้องนอนกินน้ำด้วย สบายวะ เอ้ยอย่าขำอย่าขำอย่าขำเดี๋ยวเก่งหน้าท้อง เก็บตัวมา7 วัน ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นกลัว
วันนี้เราจะไปเป็นวันที่เราจะไปตรวจ เจาะเลือดนะครับ ว่าเป็นไง
โอเค วันนี้มาดูผลเลือดกัน ก็เมื่อกี้เจาะเลือดไป
ครับ
อันนี้ไม่ได้ตรวจมาก่อนเนาะใช่
ไม่
ไม่
ไหมคะ
ตรวจไม่เลยครับ
ตรวจเลยค่ะ
มาลุ้นตรงนี้เลยครับ
โอเค โอเค ก็อันนี้ผลเลือด มันก็ขึ้นอยู่เนาะ อันนี้ได้ 56.5 ค่ะ อันนี้คือผลเลือดของการตั้งครรภ์เราเจาะตัวไอตัวโปรเจสเตอโรนไปด้วย ก็คือหมายถึงว่าเราใช้ยาได้เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ มันก็โอเคนะ หมอว่าค่ามันก็ใช้ได้อยู่ค่ะ เกิน 10 ก็โอเค
สรุปท้อง
ใช่ ยินดีด้วยนะคะ
Yes เลย